สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะ
มาพบพ้อกันอีกแล้ว
เช่นเก่าเช่นเคยกับพวกเฮาสองคน สาวลาวใต้กับสาวอุบลพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาพามากินหอยแครงลวกพี่น้อง หน่วยบักใหญ่กับ
ยำปูม้า
ยำปูม้าพี่น้อง
ถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง มา มา มา
เบิ่ง
ลุยเลยเฮาบัดนี้
เบิ่ง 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 อุ้ย อยากให้เบิ่งพี่น้อง หมุนกล้อง อุ้ย หอยแครงพี่น้อง ยำปูพี่น้อง เนี่ย
มา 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 มา
หอยแครง
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
พุ้นน่ะ
แล้วก็ยำปูม้าพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง นี่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
มา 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 หลายคัก โอ้ย
แซ่บพี่น้อง อุ้ย หอยแครงพี่น้อง กินกันเด้อพี่น้อง โอ้ จั่งใดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าได้คลิปดีๆ คลิปบ่อนไปเที่ยวบ่อนใดงาม จบๆ งามๆ กินอาหารหรือว่ากินอาหารแซ่บๆ ก็สิถ่ายลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็ได้
ถ้ามักก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆ แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดี สบายดี บ๊ายบาย